น่าจะเอา demo ทั้งหมดมาปล่อยใน YouTube
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ กินชาบู กินแซลมอน กินยำ
อยู่ดูแลบุพการีและก็สมาชิกในครอบครัวครับ
สงบนิ่งแล้วหลับไปเลย
กินครับ
จะไปต่อรองกับเทพเจ้าค่ะถูกหวยจบ
จะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยค่ะ
จะนั่งสมาธินึกถึงพระพุทธคุณทั้งวันเลยค่ะ
แพ้พระเวอร์
สวัสดีครับพวกเราโทฟูครับ
พอดีพวกเรามาจากค่าย inning นะครับ มาจากศิลปินก็คือ MoreNine มีซิงเกิลว่าอีกแค่สักวันเดียวก็พอ เลยอยากจะถามทุกคนว่าถ้าเหลืออีกวันหนึ่งอ่ะ ตัวเองจะทำอะไรกันเหลือเวลาอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ ที่มีชีวิตอยู่ ตัวเองจะทำอะไรกัน
นอนมั้งครับ
บอกรักคนที่เรารักให้ครบทุกคน
อยู่บ้านกับครอบครัวครับ
นอนครับ
วงนี้เน้นนอนเนาะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยจิราจาก Double Mass ค่ะ1 วัน
หนึ่งวัน
เอาจริงป้าอาจจะดูน้ำเน่านิดนึง แต่คิดว่าจะติดต่อทุกคนที่เราแคร์เรารักอะว่าบอกว่าวันนี้คือวันสุดท้ายเราอยากใช้เวลาอยู่กับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือถ้ามันสามารถเกิดขึ้นได้เราอยากพาเขาไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำไปใน way แบบ way คนรักอะไรอย่างเงี้ยจะมากกว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่จบแล้ว
สวยเลย
ก็เราสวยอะเออ
ขอประกราบเท้าพ่อกับแม่ครับ อยู่ดูแลบุพการีและก็สมาชิกในครอบครัวครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบเรื่อง relax relax พี่ติ๊กจะทำอะไร
เรื่อง relax กันแล้วครับ นั่งดูหนังแล้วกัน เป็นพวกหนัง AI หนังไซไฟ
น่าจะเอา demo ทั้งหมดมาปล่อยใน YouTube ถ้ามันเหลือวันเดียวมันต้องปล่อยแล้วอะดีกว่าให้มันตายไป
สวัสดีค่ะ บีนภัสสรจาก Box Music ค่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นมื้อแรกของวัน และเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นกับหมา ฟังเพลงให้เยอะที่สุดทำไมดูเยอะเนาะ1 วันอะเนาะ เออ แล้วก็กินชาบู กินแซลมอน แล้วก็กินยำ ไปหาเพื่อน ไปดูหนัง แล้วก็ไปนั่งเรือ ทำทุกอย่างที่อยากทำกลับมาบ้านก่อนเที่ยงคืน
ถือว่าคุ้มมาก
ใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเพราะว่าอีกสักวันเดียวก็พอจะทำสิ่งนี้ค่ะ
กระซิบบอกได้ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอะไร
มันจริงๆมันมีร้านแถวบ้านแต่ว่าเออไม่บอกแล้วกันสาทรสาทรอยู่แถวสาทรอร่อยมาก
บางทิปค่ะ วันนั้นก็จะต้องถูกหวยค่ะ จะไปต่อรองกับเทพเจ้าค่ะ จะต้องให้ถูกหวยจบ
อันไหนๆก็จะถูกหวยจะเอากี่ล้าน
30 ล้านพอ
พอเหรอ
พอเพราะตายไปก็ใช้ไม่ได้มีโอกาสใช้ได้แค่วันเดียว
สวัสดีค่ะ วง The 38 Years Ago ค่ะ พีชค่ะ
ผมยิ้มครับ
นอนเฉยๆ สงบนิ่งแล้วหลับไปเลย
กินครับ กินข้าวด้วยครับ ข้าวคลุกกะปิครับอ๋ออร่อยอร่อยแบบเด็ดๆเลย
สวัสดีค่ะ ลูกหวายเอลิสค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเอลิสค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลเอลิสค่ะ สวัสดีค่ะบุ๊กเอลิสค่ะ จะใช้เงินที่เก็บไว้ทั้งหมดให้หมดเลย
แสดงว่าตังค์เยอะปะเนี่ย
ไม่นะน้อยสุดในนี้
จะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยค่ะ
อย่างเช่น
ตอนนี้
จะเล่นกีฬา extreme ที่แบบอันตรายที่สุดให้หมดเลยค่ะ ต้องมีความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น จะนั่งสมาธินึกถึงพระพุทธคุณทั้งวันเลยค่ะ จะได้ไปสวรรค์
แค่พระเวอร์
สวัสดีครับผมรัชโยนะครับผมถ้าเหลือเวลา1วันก็คงใช้ชีวิตกับครอบครัวนะครับผมแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับโลกยังไงก็ได้ให้ไม่ได้มากที่สุดจนกว่าเวลาจะหมดประมาณนั้นครับ ขอแถมหน่อยครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับ2 ชั่วโมงดาวยกดัมเบลหน่อย
ไหนไป ขอเบรกกล้ามให้ดูหน่อยเบรกกล้ามให้ดูหน่อย
สวัสดีครับผมเฟรมธนวุฒิครับจากค่ายมาโครเวฟครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่แล้วก็แมวจริงๆวันหนึ่งมันไม่พอหรอกครับก็อยากอยู่ได้เรื่อยๆอ่ะ
แดเนียลลินครับไปสวนสนุก
ฮะ
ไปสวนสนุก
เราคิดว่ามันเปิดไหม
วันสุดท้ายของโลกอ่ะทุกอย่างพังหมดเรื่องทุกอย่างพังหมดแล้วอะไรแล้วอ๋อเออว่ะอยู่บ้านแล้วก็ดูหนังโปรดหนังเรื่องโปรดฮะ
โมลอนครับผม
น่าจะนอนมั้งครับเพราะว่าไม่รู้พรุ่งนี้ทำอะไรแล้ว
จะกินหม่าล่าสายพันธุ์ทั้งวันเลยครับผม
เลเวอร์น่าจะแต่งเพลงสุดท้ายครับอยากให้คนที่มาเจอผมเนี่ยเจอผมในสภาพนั้นแล้วเนี่ยเขาได้แบบฟังผลงานของผมชิ้นสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้บนโลกนี้
ไล่ขอโทษทุกคนที่เคยรู้สึกผิดมากกว่า
บอสปริรัตจากค่าย Double Mass จะกินทุกอย่างที่อยากกินเอาให้แบบว่าให้มันท้องแตกตายเลยชาบูพิซซ่าอะไรอย่างงี้อะไรที่อ้วนๆเอามาให้หมดเลยก็คือแบบเอาให้มันพุงมันแตกแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ตายล่ะ
เอาอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้มีอะไรค้างคาใจให้มีอะไรต้องเสียดาย